โซเอาหมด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 ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เออ หมวก Rolling Stone ที่น้องใส่อยู่นี้ที่เห็นอยู่นี้ค่ะ อ่าโซเอาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จากที่ก่อนที่น้องจะใส่มาที่สนามบินใช่ไหมมันยังมีอยู่นะ ตอนเช้าที่น้องใส่ปุ๊บใช่ป่ะ เราเข้าไปเช็คยังมีอยู่นะคะ เออ แต่พอ อ่า วันต่อมาเราเข้าไปเช็คโซเอาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เออ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุดยอดนะคะ เจ้าแม่การขายที่แท้ทรู สมฉายาเจ้าแม่โซเอา อ่า fashion icon นะคะ สุดยอดจริงๆนะ on top เลยอะ ตัวเต็งตัวตึงในโลกแฟชั่นค่ะตอนนี้ อ่า จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าน้องหยิบจับอะไรก็เป็นกระแส แต่ที่ยกเอามาพูดคือ เอ่อ อยากอวยนะคะ อยากอวยให้น้องจริงคือณตอนนี้ไม่มีใครที่บนโลกแฟชั่นไม่รู้จักลลิสามโนบาลนะคะ ปังที่สุดในตอนนี้แล้วค่ะ อ่า ไว้จบแล้ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย